เมื่อสามปีที่แล้ว เราเจอวิกฤตระดับโลก ทุกคนหวาดกลัว สิ้นหวังกับชีวิต แต่ด้วยการบริหารจัดการของเรา ทำให้เรามีวันนี้ สามเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักท่องเที่ยวเข้าประเทศมากกว่า หก ล้านคน ธุรกิจกลับมาเปิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำแล้ว ทำอยู่ ทำต่อ พรรครวมไทยสร้างชาติ